สวัสสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผม โอเค เราไปลองเล่นกันเลยครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผม มามาแล้วครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นสักครั้งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับผม โอเค เราไปลองเล่นกันเลยครับผม โอเคเรามาแล้วนะครับผม มาแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ได้นะครับผมท่านผู้ชมผมรู้แล้วว่าตรงนี้มันกระโดดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เตะเตะเตะอะไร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  ก็ผมคือ ผมยังไม่มี skin เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผม ไม่รู้ว่ามันทำยังไงครับผมโอเคผมเล่นอีกไปก่อนได้นะครับผมก็ ถ้าผมไม่มี skin ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม โอเค ผมก็กระโดดมาตรงนี้นะครับผม ผมงั้นกระโดดตรงนี้ได้เออก็คือเท่มากๆเลยนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือผมต้องรอข้างบนอ่ะเลยสิบสิบวินาทีนะครับผม โอเคครับผม โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค อันนี้คือใช่เราไหม อันนี้มันชื่อเราแต่ตัวเราตัวละครมัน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 ไม่ใช่เราอะครับท่านผู้ชม ก็กำลังจะเข้าสู่การเล่นเกมแล้วนะครับผม โอเค มาแล้วครับผม โอเคมาเล่นเกมกันเลยครับผม โอเค ผมจะกระโดดตรงตรงตรงเครื่องบินเราอยู่ไหนเออ ผมจะลงตรงพีคดีไหมพีค โอเคครับผมลงลงลงตรงพีคเลยครับผมก็แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะครับผม ก็เราก็ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็กดพุ่งก็เล่นความเร็วนะครับผม ก็มันก็จะได้นะครับผม กระโดดลงไปนะครับผมเราไปที่บ้านหลังนู้นนะครับผมไปเก็บปืนกันนะครับผม โอเคครับผมก็ ไปข้างหน้าเลยครับผม ไปข้างหน้าเลยครับผม ไปไปไป ไปนะครับผม ไปไปไปมาแล้วครับผม โอเคกระโดดไปกระโดดมาตึ๊ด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  เออแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมเข้าบ้านหลังนี้ข้างหลังแรกนะครับผม โอเคว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยครับผม อันนี้ก็พอได้นะครับผม ครับผม มาก็ปืนก็ก็ ก็เลยมามันก็จะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับผมปืนนี้นะครับผม ผมต้องการปืนที่ไม่เอา ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมโอเคครับผม ดูตรงนี้นะครับผม เออก็ได้อยู่นะ เออเอออันนี้ก็ดี เออพอแล้วเราไปดูบ้านหลังอื่นกันดีกว่าครับผมว่าผมจะเจอคนหรือยังไงเรามาติดตามชมกันเลยนะครับผม อ่าเราไปลองดูตรงนู้นกันนะครับผม โอ้ย ผมจะไปผมไม่ว่าลงดีเพื่ออะไรอะครับท่านผู้ชม ผมผมมันเหมือนมีคนยิงเราแล้วเนี่ยเจอคนแล้วเจอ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  ตายอย่างดีนะครับผม อ่าตายอย่างดีมากๆเลยนะครับผมมาตรงนี้นะครับผม ไม่มีปืนอะไรเลยครับโอ้ยนายโอ้อะไรอะไรของนายเนี่ย เออแล้วก็กระโดดลงไปกระโดดลงไป กระโดดลงไปกระโดดลงไป นั่นนะ นั่นนะผมเผลอกระโดดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผม กระโดดแป๊บนึงนะจะ ผมจะไปหารถก็ขับแล้วผมผมไม่อยากวิ่งอ่ะเออถ้าได้คือต้องเข้าใจผมนะว่าผมไม่อยากวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ผมรู้ว่าคนอื่นเขาเล่นเกมนี้แล้ววิ่งนะผมผมก็ไม่เป็นไรครับผมผมก็ ขอโทษท่าน โอเคเราตรงนี้กันนะครับผม ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะผมที่ผมบอกว่าผมขี้เกียจเดินนะผมต้องขอขอโทษด้วยนะครับผม โอเค นั่นนายเจอคนเจอคน เข้าไปในบ้านแล้วอ่ะเออผมก็ไม่รู้นะ เข้าไปในบ้านเหรอ ครับท่านผู้ชม ข้างในเจอคน ยิงเลย นี่แหละครับท่านผู้ชม มันก็พอๆกันนะครับผมสองปืนนี้นะครับผม กระโดดขึ้นไปก่อนนะครับผม มันเหมือนมีคนยิงเราแล้วเราก็ตายนะเลือดเลือดเราก็ลดนะครับผม โอเค ลองลองดูแล้วครับผม
ขอบคุณที่ชมค่ะ
ก็
สนใจ
เออเออแล้วก็ตรงนี้นะครับผม เออแล้วก็ไปตรงนี้เออกระโดดไปกระโดดไป กระโดดไปกระโดด ก็กระโดดครับผมมันจะมีอะไรไหมนะครับผม
นี่เลยวิดีโอที่เจอในยูทูบ
โอเคกระโดดไป กระโดดไป เรามาดูตรงบ้านหลังนี้ครับผมว่าจะมีใครไหมนะครับผมมันจะโดนโดนโดนยิงโดนยิงใครยิงเรา ข้างในเจอตัวแล้วไปไหนแล้ว แป๊บนึงนะไปไหนครับท่านผู้ชม เออผมก็ไม่รู้นะว่า เขาไปไหนผมไม่ต้องสนใจมันผมไปว่ามันยิงแล้วก็ผมก็จะยิงมันเลยนะครับผม โอเค มันเหมือนเป็นเสียงเสียงคนยิงปืนนะครับผม ไม่ไม่ไม่น่าไม่รู้ว่าได้ยินป่ะเรา อะไรกันนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าผมทำเสียงถูกไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอ้แต่ว่าวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม